ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับผม MIXER นะครับ ตอนนี้อยู่กันที่เกม Peggle Deluxe 1.01 เป็นเกมอะไรไม่รู้ ผมมันฟรีใน Origin ผมก็โหลดมา ลองมาเล่นดู ก็ยังไม่เคยเล่นเนี่ย อ่ะ กดเลย อ้าว มันเป็นเกมอะไรเนี่ย อะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นเกมอะไรอ่ะ งงเหมือนกัน เกมอะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่น่าโหลดมาเลย นั่น อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันคือเกมอะไร มันเป็นเกมอะไรเนี่ย เฮ้ย มันคือเกมอะไร บอกเราหน่อย งงอะ อะไรไม่รู้ มันคืออะไร มันเป็นเกมอะไร บอกเราหน่อย บอกให้เรารู้ที ว่ามันเป็นเกมอะไร ไม่ อ๋อ มันมีบอลจำกัดเหรอ อ๋อ เฉียดได้บอลฟรีด้วย อ๋อ มีการลุ้นด้วย โอ้โห จุดพลุ ไม่50,000ทำไมไม่ได้แสน โอเค มันเป็นเกมอะไรเนี่ย ผมก็ยังงงอยู่เลย มันเป็นเกมแนวยังไง มันคือเกมอะไรเนี่ย ผมว่าผมจะไปเล่น Battlefield แล้ว อันนั้น โอ้โห อันนั้น นั่น มาเป็นดนตรีไพเราะเลย นั่น มันยังไง มันเป็นเกมอะไร มันคือเกมอะไร บอกหน่อย โอ้ นี่มันเป็นอะไรเนี่ย มันคืออะไร โอ้ โอ้ งงจริงๆ โอ้โห ได้เว้ย มีการลุ้นด้วยลูกสุดท้ายเนี่ย ลง ไม่ 50,000 ก็100,000อ่ะ เออ ดีมาก มันคือเกมอะไร มีสายลุงโผล่มา เดี๋ยวจะงงเหมือนกัน ยิงสีเขียวแล้วได้แล้ววะ เด้งต่อไป ยังไม่หยุดยั้ง มันคือเกมอะไร อ๋อ มีเด้งด้วย อ๋อ งงละ งงละ โอ้ ไม่ลง ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันคือเกมอะไร เดี๋ยว มันเป็นเกมอะไร เดี๋ยวอย่ามาเม้นผมนะว่า เฮ้ย ไม่รู้จะเล่นทำไมวะ อย่านะ ไม่เอานะครับ มันคือเกมอะไรอ่ะ ใครรู้ก็บอกหน่อยเถอะ มันเป็นเกมแนวอะไร ผมจะไปหา Google ละ เอา เอา เออ เอา เออ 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 มันยังไงกันแน่ โอ้ งง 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 นั่นนั่นนั่น โอ้ พอละ ผมเลิกละ ลาละ กู๊ดบาย เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า โอเค ออกซะ โอเคครับ บ๊ายบาย